สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ ครูอาร์มก็จะมาเฉลยทักษะภาษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 10 เรื่องนอกเมืองในกรุง หน้า 98 99 100 101 103 104 แล้วก็ 105 นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จากที่เราอ่านเรื่องนอกเมืองในกรุงมาแล้วนะคะ การอ่านที่ดีนักเรียนจะต้องสามารถจับใจความสำคัญของเรื่องได้นะคะ คุณครูแนะนำว่าให้นักเรียนจับใจความสำคัญของเรื่องด้วยแผนภาพโครงเรื่องค่ะ ทีนี้ส่วนประกอบของแผนภาพโครงเรื่องมีอะไร ก็คือเราจะต้องตอบคำถามให้ได้ว่าใครทำอะไร ที่ไหน นะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็จบอย่างไร เรามาดูจากเรื่องนอกเมืองในกรุงค่ะ ตัวละครที่สำคัญเลยก็คือ ไก่แจ้นะคะ แล้วก็มีอาหนอด แต่ถามว่าตัวละครหลักๆของเรื่องนี้เลยก็คือไก่แจ้นั่นเอง หัวข้อต่อมานะคะก็คือสถานที่ สถานที่ในเรื่องนี้ก็คือจะมี2สถานที่ตาม ชื่อเรื่องเลยนะคะ ก็คือ นอกเมืองหรือว่าบ้านของไก่แจ้ที่ต่างจังหวัด แล้วก็ในเมืองก็คือในกรุงก็คือบ้านของอนอดที่อยู่กรุงเทพมหานครนั่นเอง ทีนี้หัวข้อต่อไปก็คือหัวข้อของเหตุการณ์ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะเลือกเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญเลยมา 2-3 เหตุการณ์ ในที่นี้จะขอแยกออกเป็นเหตุการณ์ที่บ้านต่างจังหวัดตามสถานที่กับเหตุการณ์ที่กรุงเทพ ก็จะแยกออกมาได้ว่า เหตุการณ์ที่1ก็คือไก่แจ้อาศัยอยู่ที่ต่างจังหวัด มีชีวิตอยู่กับธรรมชาติ รั้วบ้านของเขาก็เป็นพืชผักสวนครัวที่มักจะแบ่งปันกับเพื่อนบ้านเสมอ เหตุการณ์ที่2ก็จะเป็นตอนที่ไก่แจ้ไปอยู่ที่กรุงเทพ ช่วงปิดเทอมไก่แจ้ไปเรียนพิเศษโดยไปอยู่บ้านอาหนอดที่กรุงเทพ ซึ่งมีความเป็นอยู่ต่างจากต่างจังหวัดมาก นะคะ ส่วนรายละเอียดเราไม่จำเป็นต้องบอก เพราะเราก็บอกอยู่แล้วว่าต่างจังหวัดอยู่กับธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยแตกต่างก็คือมันจะต้องตรงข้ามกัน นะคะ ผลของเหตุการณ์ ก็คือตอนจบเป็นอย่างไร ไก่แจ้เมารถเมาคนขณะเดินทางไปเรียน แล้วก็เพื่อนที่กรุงเทพก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ต่างจากเพื่อนที่ต่างจังหวัดของไก่แจ้มาก นะคะ ทีนี้ เราก็จะได้ข้อคิด เพราะตอนจบเขาจบโดยการที่ไก่แจ้ตั้งคำถามกับคนอ่านว่า ถ้าเป็นไก่แจ้จะเลือกอยู่ นอกเมืองหรือว่าในกรุง นะคะ ข้อคิดก็คือวิถีชีวิตในเมืองกับนอกเมืองมีความแตกต่างกัน อยู่ที่ว่าเรามีความสุขกับที่ไหนเราก็ควรไปอยู่ที่นั้น ทีนี้เราก็จะสามารถสรุปใจความสำคัญของเรื่องได้นะคะ โดยการที่เอาเหตุการณ์ที่ 1 2 แล้วก็ผลของเหตุการณ์ สรุปเรื่อง มารวมกันประติดประต่อเป็นเรื่องเดียวกัน ก็จะได้ข้อความว่า ไก่แจ้อาศัยอยู่บ้านต่างจังหวัด ที่มีชีวิตอยู่กับธรรมชาติ มีรั้วบ้านเป็นพืชผักสวนครัว มักแบ่งปันกับเพื่อนบ้านเสมอ ช่วงปิดเทอมไก่แจ้ไปเรียนพิเศษโดยไปอยู่บ้านอาหนอดที่กรุงเทพ ซึ่งมีความเป็นอยู่ต่างจากต่างจังหวัดมาก ไก่แจ้จึงเมารถและเมาคน ขณะเดินทางไปเรียนเสริมทักษะ ทั้งนี้เพื่อนที่กรุงเทพมีชีวิตความเป็นอยู่ต่างจากเพื่อนที่ต่างจังหวัดมาก ไก่แจ้จึงตั้งคำถามกับผู้อ่านว่าหากเป็นไก่แจ้จะเลือกอยู่ที่ใด เราจะไม่จบแบบ ใช้ความคิดของตัวเองว่าเราจะอยู่ในเมืองหรืออยู่นอกเมือง เขาจบแบบตั้งเป็นคำถาม เราก็จบแบบตั้งเป็นคำถาม ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าครูเอาข้อ 1 ข้อ 2 มาต่อกัน แต่ก็ไม่ได้ต่อกันเฉยๆ เราสามารถเอาคำเชื่อมมาเชื่อมได้ เช่น ซึ่งมีนะคะ ทั้งนี้นะคะ เอามาเชื่อมเพื่อให้การเขียนเรื่อง มันเป็นธรรมชาติแล้วก็น่าอ่านมีใจความที่ต่อเนื่องกันมากขึ้น เห็นไหมคะว่าเรื่องนอกเมืองในกรุงเนี่ยมีอยู่ 5-6 หน้าด้วยกัน แต่เราสามารถสรุปใจความ เก็บใจความมาได้ครบ เหลือเพียง 6 บรรทัดนะคะ ด้วยการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะ นักเรียนควรจะฝึก ตั้งคำถามหลังจากอ่านเสมอว่ามีตัวละครเป็นใคร ทำอะไร บ้างนะคะ เลือกมาสัก2เหตุการณ์สำคัญ แล้วก็ผลสุดท้ายเป็นอย่างไร หลังจากนั้นเราก็สามารถมาสรุปย่อเรื่องได้ โดยเก็บใจความได้ทั้งหมดค่ะ คราวนี้เราก็ไปดูตอบคำถามจากเรื่อง หน้าแรกจะอยู่ที่หน้า 98 ข้อ 1 ถามว่าทำไมไก่แจ้จึงยอมรับและไม่โกรธเลย เมื่อมีคนพูดถึงไก่แจ้ว่าเป็นเด็กบ้านนอก อันนี้เป็นคำถามที่ 1 นะคะ ถ้านักเรียนเป็นไก่แจ้จะรู้สึกเช่นนี้หรือไม่ เพราะเหตุใด อันนี้เป็นคำถามที่ 2 คำถามที่ 1 นะคะ เราก็จะตอบว่าเพราะไก่แจ้เป็นเด็กบ้านนอกจริงๆ ทำไมไก่แจ้ไม่โกรธ ก็เพราะว่าไก่แจ้เป็นเด็กบ้านนอกจริงๆ ถ้านักเรียนเป็นไก่แจ้จะรู้สึกเช่นนี้หรือไม่ เพราะเหตุใด เราก็อาจจะตอบว่ารู้สึกเช่นนี้ เพราะเราควรยอมรับความจริง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เราเลยอาจจะตอบไปแตกต่างจากครูก็ได้ ข้อ 2 นะคะ อาหารมิตรภาพจากเรื่องหมายถึงอะไร อาหารมิตรภาพก็คืออาหารที่คนในหมู่บ้านนำมาแบ่งปันกับทานนะคะ จากเรื่องที่อ่าน ก็คือบ้านของไก่แจ้ปลูกอะไร ทำกับข้าวเสร็จแล้ว ก็เอาไปแบ่งให้เพื่อนบ้านทาน พอเพื่อนบ้านมีบ้างก็เอามาแบ่งกัน ก็เลยเรียกว่าอาหารมิตรภาพ ข้อที่ 3 เขาถามว่า ไก่แจ้ ปฏิบัติในตอนเช้า ในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัว ไก่แจ้มีหน้าที่อะไรนะเราอ่านแล้ว ไก่แจ้ก็มีหน้าที่ให้อาหารไก่ แล้วก็เขาก็เล่นกับเจ้ามอม ถามว่าเล่นกับเจ้ามอมเนี่ยไม่ใช่หน้าที่หรอก แต่ว่าเขาทำเป็นปกติทุกวัน หลังจากนั้นเขาก็ให้นักเรียนวาดภาพประกอบ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะ นักเรียนตอบว่าให้อาหารไก่เล่นกับเจ้ามอม ในภาพของนักเรียนก็ต้องมีตามนั้นนะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่นนี่เป็นไก่แจ้นะคะ มีเจ้ามอม มีไก่นะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้นักเรียนสามารถวาดตามจินตนาการเลยว่า อยากจะให้ไก่ของไก่แจ้เป็นสีอะไร หรือว่าเจ้ามอมเป็นสีอะไร ให้นักเรียนวาดได้เลย ข้อ 4 เขาถามว่า เด็กๆเล่นอะไรบ้างที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียน หลังเลิกเรียน กิจกรรมที่เด็กๆเขาเล่นนักเรียนก็ไปเปิดในหนังสือดูเลยนะคะว่า มันมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราไปเปิดดูเราก็จะพบว่าเด็กๆเขาเล่นเตะฟุตบอลกัน กระโดดเชือกกัน นักเรียนก็วาดภาพประกอบก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเต้นแอโรบิก แล้วก็วิ่งแข่งกันด้วยนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเล่นคืออะไร แน่นอนค่ะว่าก็คือทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรง สนุกสนานก็ได้นะคะ นักเรียนอาจจะตอบแบบนั้นก็ได้ ทำไมไก่แจ้จึงเกิดอาการเมารถและเมาคนเมื่อเดินทางอยู่ในกรุงเทพ เพราะอะไรคะ เมารถก็แสดงว่ารถทำไมคะ รถเยอะ เมาคนก็เพราะว่าคนเยอะนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราอาจจะตอบว่า เพราะไก่แจ้ตื่นเช้า อึดอัดคนเยอะ แล้วก็รถวิ่งเร็ว มีรถเยอะมากมายด้วย ทำให้ไก่แจ้เมารถแล้วก็เมาคน ถ้านักเรียนเป็นไก่แจ้จะเลือกอยู่ที่ไหน เพราะเหตุใดนะคะ จากเหตุการณ์เนี่ยไก่แจ้เขาเมารถแล้วก็เมาคนตอนที่เขาอยู่กรุงเทพ แสดงให้เห็นว่าไก่แจ้เนี่ยปรับตัวยาก แล้วก็อาจจะไม่สบายถ้าหากอยู่ในกรุงเทพ เราก็จะอาจจะตอบแทนไก่แจ้ว่าเราก็กลับไปอยู่นอกเมืองหรืออยู่ต่างจังหวัด เพราะได้อยู่กับครอบครัวนั่นเอง หรือว่าเพราะได้ใช้ชีวิต ตามปกติเหมือนที่เคยปฏิบัติอยู่ทุกวันก็ได้นะคะ ข้อ 7 ถามว่าจากเรื่องนอกเมืองในกรุงทั้งสองสถานที่มีวิถีชีวิตแตกต่างกันเรื่องใดบ้าง นักเรียนสังเกตคำว่าบ้างนะคะ บ้างแปลว่าเราต้องตอบมากกว่า1อย่าง ต่างกันเรื่องอะไร ก็คือการเดินทางนะคะ อยู่ต่างจังหวัดปั่นจักรยานเดินไปกับเพื่อน คุยกับเพื่อนก็คุยกันเอาอาหารมาทานกันนะคะ การคุยกับเพื่อนแตกต่างกัน เพราะว่าในเมืองคุยอีกแบบนึง ต่างจังหวัดคุยอีกแบบนึง อันนี้ครูยกมา2ตัวอย่าง นักเรียนก็จะทำเสร็จแล้ว 7 ข้อ หน้าต่อไปที่เกี่ยวกับเรื่องนี้จะอยู่ที่หน้า 103 โจทย์จะอยู่ที่หน้า 103 ส่วนหน้า 104 ก็เป็น ข้อความที่ให้นักเรียนเขียน โจทย์ก็ให้นักเรียนเลือกกีฬาที่นักเรียนสนใจมา1ประเภท แล้วก็วาดภาพอธิบายวิธีการเล่นใต้ภาพนะคะ อันนี้ครูจะขอยกตัวอย่างเป็นฟุตบอลนะคะ ฟุตบอลเพราะว่าเด็กผู้ชายส่วนใหญ่ที่สอบถามมาส่วนใหญ่ก็จะชอบเล่นฟุตบอล นักเรียนก็เขียนใต้ภาพว่าฟุตบอล เสร็จแล้วนักเรียนก็วาดภาพประกอบนะคะตามจินตนาการ วิธีการเล่นนะคะ เราก็อาจจะบอกกติกาง่ายๆ ก็คือแบ่งผู้เล่นออกเป็น2ฝ่าย ฝ่ายละ 11 คน ใช้เท้าเตะลูกฟุตบอลให้เข้าประตูฝ่ายตรงข้ามนะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกการเล่นหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของการกระโดดเชือก ในที่นี้อาจจะเป็นกระโดดเชือกหมู่นะคะ เพราะจะได้เล่นกันหลายๆคน วิธีการเล่นก็คือแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ 5-10 คน ใช้2คนจับเชือกที่เหลือก็กระโดดพร้อมกันตามจังหวะ นะคะ เดี๋ยวเราไปที่หน้าต่อไปนะคะ หน้า 105 เขาให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้มาแต่งเป็นเรื่อง แล้วก็ตั้งชื่อเรื่องพร้อมวาดภาพนะคะ เราอาจจะไม่ต้องคิดไกลหรือว่าจินตนาการไปไกล เราอาจจะเอาเรื่องใกล้ตัวอย่างไก่แจ้มาสรุปในหน้านี้ก็ได้นะคะ นะเพราะว่าคำเหล่านี้มีอยู่ในเรื่องทั้งนั้นเลย หรือนักเรียนอาจจะแต่งใหม่ตามจินตนาการก็ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูลองคิดมานะคะ ก็คือ บ้านของไก่แจ้ใช้กระถินปลูกเป็นรั้วกินได้ นอกจากนี้ยังปลูกพืชผักสวนครัวอื่นๆ เช่น พริก โหระพา กะเพรา ดอกแคและขี้เหล็ก พืชผักเหล่านี้ต่างปลอดสารพิษจึงเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ สังเกตว่าคุณครูจะขีดเส้นใต้คำที่เราเอามาใช้ แล้วครูก็สามารถเอาคำที่เขากำหนดให้มาใช้ได้ทุกคำนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวที่น่าอ่านด้วย โดยส่วนใหญ่เราจะเขียนเรื่องก่อนแล้วเราค่อยตั้งชื่อเรื่องนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านของไก่แจ้ เราก็เลยตั้งชื่อว่าบ้านของไก่แจ้ก็ได้นะคะ แล้วเด็กก็วาดภาพให้มีคำเหล่านี้อยู่ในภาพด้วยก็จะดีมากเลยนะคะ และในหน้าสุดท้ายนะคะ เขาให้นักเรียนนะคะดูภาพแล้วก็แต่งเรื่องตามภาพความยาว 6-8 บรรทัด แล้วก็ตั้งชื่อเรื่องนะคะ เช่นเดียวกัน ถ้าคุณครูเขาบอกว่าแต่งอะไรก็ได้ เราก็อาจจะเอาเรื่องของไก่แจ้มาเขียนก็ได้นะคะ ในเรื่องนี้เราก็อาจจะตั้งชื่อเหมือนเรื่องเลยก็คือนอกเมืองกับในกรุงนะคะ แล้วเราก็เล่าเหมือนที่เราสรุปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ ว่าไก่แจ้อาศัยอยู่บ้านต่างจังหวัด เขาไปโรงเรียนด้วยการปั่นจักรยาน เห็นไหมคะ ภาพก็ออกมาเป็นตัวหนังสือและ พร้อมกับเพื่อน ระหว่างทางมีต้นไม้บรรยายให้เห็นภาพ มีธรรมชาติที่สดชื่น ช่วงปิดเทอมไก่แจ้ไปเรียนเสริมทักษะโดยไปอยู่บ้านอานอดที่กรุงเทพ ที่นั่นต่างจากบ้านของไก่แจ้ เพราะมีทั้งรถยนต์และคนมากมาย ทำให้ไก่แจ้เมารถและเมาคน ไก่แจ้มีความสุขกับบ้านนอกของเขามากกว่า เราก็อาจจะจบแหละ เราเล่าภาพได้ครบตามที่เขากำหนด แล้วก็ครบบรรทัดตามที่เขากำหนดด้วยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จจบบทนี้แล้วค่ะ นักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับแบบฝึกหัดในบทที่ 10 เรื่องนอกเมืองในกรุงนะคะ นักเรียนทำแล้วตรวจทานการเขียนสะกดคำให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านหนังสือบ่อยๆนะคะ คลิปต่อไปเราจะมาเจอกันในเรื่องอะไรให้นักเรียนติดตามนะคะ กดติดตามช่องของคุณครูได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ